มาดูกันนะคะว่าการตัดถุงใต้ตาช่วยอะไรได้บ้าง ข้อแรกเลยช่วยลดขนาดของถุงใต้ตาค่ะทำให้เรียบเนียนมากขึ้นไม่บวมป่อง สอง ช่วยลดรอยหมองคล้ำนะคะ โดยเฉพาะเกิดจากการที่ถุงใต้ตามันป่อง และเกิดเงาใต้ตาการเอาไขมันออก ก็จะช่วยทำให้บริเวณนี้ดูสว่างขึ้น สาม ช่วยลดรอยเหี่ยวย่นค่ะ เพราะว่าเรามีการเอาหนังตาออก มีการจัดเรียงไขมันใต้ตาทำให้เรียบเนียนขึ้น สี่ ช่วยทำให้คนไข้ดูเด็กลงอ่อนเยาว์ลง เพราะว่าถุงใต้ตาทำให้คนไข้ดูอิดโรยดูมีอายุ และอย่างสุดท้ายทำให้คนไข้รู้สึกมั่นใจมากขึ้นค่ะ ต่อไปจะไปเที่ยวไปเจอเพื่อนหรือถ่ายรูปก็จะมีความมั่นใจและดูเด็กลงค่ะ โดยทั่วไปการผ่าตัดถุงไขมันใต้ตานะคะ จะมีอยู่สองวิธี วิธีแรกก็คือการทำแผลใน แผลในคือการลงมีดกรีดเป็นแผลเล็กๆค่ะ ประมาณ สามถึงห้า มิลบริเวณด้านล่าง ด้านในของเปลือกตาล่าง เหมาะกับคนไข้ที่มีไขมันปริมาณไม่มากค่ะ ยังไม่มีหนังตาเหี่ยวย่นใต้ตา ข้อดีของวิธีนี้ก็คือเสียเลือดน้อยมาก พักฟื้นน้อยมาก และคนไข้สามารถแต่งหน้าล้างหน้าได้ทันทีเลยค่ะและอีกวิธีนะคะจะเป็นการทำแบบแผลนอกค่ะ วิธีนี้เราจะกรีดบริเวณขอบขนตาล่างนะคะ วิธีนี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่มีไขมันมากด้วย มีหนังตาส่วนเกินด้วยที่เราต้องตัดออกค่ะ เน้นแก้ไขเรื่องริ้วรอยค่ะ แล้วก็เย็บยกกระชับนะคะ เพื่อให้เกิดความเรียบเนียนค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีความกังวลเรื่องถุงใต้ตาอยากปรึกษาอยากให้หมอประเมินให้นะคะ สามารถทักแอดมินมาได้เลยค่ะ ลงคิวนัดปรึกษาฟรีนะคะ หมอมีคลินิกสองสาขานะคะ ที่กรุงเทพกับพิษณุโลกค่ะ